ฉันไม่เข้าใจจริงๆนะ
ฉันรู้ว่าเธอไม่เข้าใจความรู้สึกของฉันที่ถูกยายห้ามไม่ให้ไปกับพ่อ
ฉันไม่เข้าใจว่ามึงขึ้นไปนั่งบนหลังคาบ้านกูทำไมไอ้โกรก
ยายตื่นนี่มันจะเที่ยงแล้ว ยายถูกจับลวงลุง
เอาก็กูตื่นสาย
ยายหลับนานเหมือนตายนี่บนพระมาเตรียมจัดงานให้ยาย
โอ้โห ดีใจนักนะเย้ยมึงนี่ช่างบาปนะแช่งกูให้ตาย
นะทำไมเราต้องแยกตัวออกมาด้วยทำไมเราไม่ไปอยู่กับโกรกกรากกับยาย
เอาน่าให้ยายหลานเขาเคลียร์กัน ที่สำคัญเดี๋ยวทีมงานจะทำงานยากเวลาตัวการ์ตูนอยู่รวมกันหลายๆตัวในฉากเดียว
อ๋อแล้วเราจะไปไหน
เดี๋ยวกลับไปสำรวจบริเวณบ้านก่อนไม่ได้กลับมาหลายตอนว่าไม่คิดถึงที่อยู่เก่าของตัวเองหรอ
ไม่นะนะ
แหมโตขึ้นแล้วสินะ
เปล่าหรอกนะ ถึงฉันจะหายไปหลายตอนแต่ก็ยังเข้าโซเชียลติดตามอยู่ตลอดเลยไม่รู้สึกคิดถึงอะไรรู้สึกเหมือนยังคอยอยู่ข้างๆโกรกกรากกับยายตลอดเลย
หน่อยอย่างน้อยก็ต้องคิดถึงฉันบ้างสิยา
<laughs> ฉันคิดถึงนะจ้า
แกล้งคนแก่นะเราเนี่ยแล้วทางบ้านเป็นไง
เอาไว้ดู side story ของฉันซีซั่น2ดีกว่า
หืม ยังจะมีซีซั่น2อีกเหรออย่าทำให้คนดูคาดหวังแบบนี้สิ
พูดไว้ก่อนเผื่อจะมีแต่ถ้าไม่มีช่วงใกล้ๆจบเดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องราวของฉันกับสร้อยให้ฟังแล้วกันนะนะ ว่าแต่นะเธอที่หายไปกับพี่รุกยังไม่มีตอนพิเศษบอกคนดูบ้างหรือว่าหายไปไหนกันมา
ก็อยากมีนะไว้เดี๋ยวบอกไว้เดี๋ยวบอก
จ้า
นี่โยมผี
ว้ายตาเถนผีตกใจพระ
หลวงตาโผล่มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงผู้ฉันตกใจหมดเลยคิดว่าพระ
ก็พระสิโยมผี
จริงด้วย
แล้วหลวงตาโผล่มาทำไมอีก
เอ๊ะลืมอะไรเหรอหลวงตา
ก็ภารกิจตามหาโยมหน่วยไง
ตายฉันลืมซะสนิทเลย
จริงด้วย
ช่วยอาตมวยออกตามหาอีกครั้งได้ไหม
มันก็ต้องได้อยู่แล้วสิปะไปกัน
ค่อยยังชั่ว
ยายใจเย็นขึ้นหรือยัง
กูไม่ได้ใจร้อนกูเป็นของกูแบบนี้แหละ
แล้วทำไมยายต้องนอนหันหน้าหนีผมด้วยล่ะ งอนอะไรผมหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้ชิบหายกูจะเป็นคนไล่มึง กูดูข่าวโทรศัพท์ไว้
ไหนดูดิ
เย้ย ไอ้ส้นตีนเอาโทรศัพท์กูไปไหนไอ้สันดาน
อ่ะขึ้นไป
ไอ้นี่วอนโดนตืบซะแล้ว ยาย อุ้ยหมูแดง จูจูจูน่ารักจังเลยงุยงุยงุย
นี่กรกกรากเธอมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้
ฉันรู้สึกเสียใจอะว่าได้เจอพ่อตั้งแต่ยายก็ไม่ยอมให้ไปอยู่ด้วย
ฉันไม่เข้าใจ
เป็นธรรมดาเธอไม่มีทางเข้าใจหรอกเพราะมันเป็นความรู้สึกของลูกผู้ชายอย่างฉัน
ไม่ฉันไม่เข้าใจจริงๆนะ
ฉันรู้ว่าเธอไม่เข้าใจความรู้สึกของฉันที่ถูกยายห้ามไม่ให้ไปกับพ่อ
ฉันไม่เข้าใจว่ามึงขึ้นไปนั่งบนหลังคาบ้านกูทำไมไอ้โกรก
นี่ยายว่าเธอจะรุนแรงกับคนที่กำลังเสียใจอยู่แบบนี้ไม่ได้นะ
แล้วใครบอกให้นายขึ้นไปนั่งบนหลังคาบ้านฉันล่ะฮะ
ก็คนมันอินไปหน่อยอะ
โกรกลูกพ่อ
เอ้าพ่อมาได้ไงเนี่ย
พ่อยังไม่ได้กลับ กะว่าคืนนี้จะเอาลูกกลับไปด้วยให้ได้
แต่ยายเขา
เดี๋ยวพ่อคุยกับยายเอง
ผมถามหน่อยแล้วทำไมพ่อถึงไม่มาอยู่ด้วยกันที่บ้านยาย
ไอ้หนูโกรกพ่อทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกกับยายได้อยู่บ้านดีๆนะ
พ่อทำอะไรเหรอ
เอ๊ะแสดงว่าลูกเรายังไม่รู้ว่าเราเป็นตัวการทั้งหมดสินะ
พ่อคิดอะไรอยู่
อ๋อเปล่าเปล่า
แล้วสรุปพ่อทำอะไรเหรอที่พูดเมื่อกี้นี้
เปล่าลูกมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ แต่ลูกจำไว้นะไม่ว่าพ่อจะทำอะไรลูกต้องเชื่อใจพ่อนะว่าพ่อทำทุกอย่างเพื่อลูกกับยาย
ขอบคุณนะครับพ่อ แล้วสรุปพ่อจะมานอนค้างบ้านยายเหมือนเมื่อก่อนไหม
โกรกลูกพ่อ พ่อคงกลับไปลำบากแบบนั้นไม่ได้แล้วแหละแล้วก็อยากให้ลูกกับยายได้อยู่บ้านดีๆเหมือนพ่อเลยนะไม่ต้องมาลำบากแบบนี้
จะบ้านแบบไหนผมไม่เกี่ยงหรอกขอให้ได้อยู่กับพ่อ
โกรกลูกพ่อ ไปกับพ่อนะลูก
เฮ้ย ยา พระเจ้า
ยาย
กูไม่ให้เอาหลานกูไปโว้ยไอ้โกรกกลับบ้าน
ยาย
ตามมา
เฮ้ย ฉันผิดตรงไหน ฉันก็แค่หวังดี อยากให้ลูกกับแม่ยายของฉันได้อยู่สบาย
แต่คุณพ่อจะยัดเยียดความหวังดีให้กับคนอื่นแล้วคิดว่าสิ่งที่เราทำมันดี แบบนี้ไม่ได้นะคะ
ๆอีหนูโกโกวา มาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็อยู่ตั้งแต่แรกแล้วล่ะพ่อ
นี่เป็นเพื่อนโกรกสินะ
ใช่ค่ะ จริงๆ สิ่งที่คุณพ่อทำเช่นการยัดเยียดความหวังดี หนูก็เคยทำมาแล้ว ตอนนั้นหนูใช้วิธีผิดๆแบบคุณพ่อเลย อยากให้ยายได้ใส่เสื้อใหม่ๆ ก็เลยเขวี้ยงเสื้อเก่าของยายขึ้นไปบนต้นไม้ สุดท้ายมันก็เป็นสิ่งที่หนูคิดเองเออเองว่ามันจะดี
ฉันฟังไม่เข้าใจหรอกนะหนูโกโกวา
ถ้าฟังไม่เข้าใจ คุณพ่อก็กลับไปบ้านแล้วเปิดดูย้อนหลังก็ได้นะคะหนูไปละ
เออยายเฮ้ย ยายหนูโกโกวา เธอหายไปไหนเธอทำแบบนี้ได้ยังไงอะ
อ๋อลืมบอกไปค่ะพ่อ พอดีหนูเป็นวิญญาณเลยทำแบบนี้ได้ คุณพ่อไม่ต้องเลียนแบบนะคะ ฝันดีค่ะพ่อ บาย
วิญญาณงั้นก็ผีสิ เฮ้ย ผีหลอก เฮ้ย
โยมกำนัน โยมกำนันหน่วย โยมหน่วย ไปอยู่ไหนของเขานะ เฮ้ย จะจบอีกแล้วเหรอเดี๋ยวดิ ก่อนจะจบใครพอมีเบาะแสกำนันหน่วยมั่งว่าแกหายไปตั้งแต่ตอนไหน ช่วยคอมเมนต์ให้อัตมวยด้วยนะ ตอนนี้มืดแปดด้านเลย เฮ้ย เวรกรรมเวรกรรม
Put your hands up เอายายแดนซ์เลย เฮ้เฮ้ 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 เราเบิกบานเหลือเกินเพลิดเพลินยายหลาน
ไม่มีเงินและการนั่งนอนเรื่อยไป
ไม่มีเงินและทองไม่ต้องกลัวหาย
มีแต่วัวและควายยายไปลักมา
ไอ้ชิบหายเดี๋ยวตำรวจจับกู ช่วงนี้ยิ่งดวงไม่ค่อยดีอยู่ ว่าจะไปสะเดาะเคราะห์ที่วัดซะหน่อย
ยายตื่นนี่มันจะเที่ยงแล้ว ยายถูกจับลวงลุง
เอาก็กูตื่นสาย
ยายหลับนานเหมือนตายนี่มนต์พระมาเตรียมจัดงานให้ยาย
โอ้โห ดีใจนักหนาเย้ยมึงดีช่างบาปนาแช่งกูให้ตายไอ้ชิบหายอีกแล้วนะมึง ทั้งปีเลย